ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลวสุดท้าย วีเตรียมตัวจะเดินทางกลับไปสู่อันตรายจากการต่อสู้กับโจรคอมมิวนิสต์อันตรายที่เขาพอใจจะเผชิญยิ่งกว่าความเกรี้ยวกราดอาฆาตที่ปราศจากเหตุผลและความชอบธรรมของผู้ใหญ่ ในตอนค่ำวันก่อนเดินทางนั่นเองเขาได้รับโทรศัพท์จากฝรั่งคนหนึ่ง ฮัลโหลนี่เวนพูดคุณจำผมได้ไหมวี วีนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ร้องออกมาด้วยความยินดี ทอมทอมัสเวนผมจำคุณได้สิคุณพูดมาจากไหนนะ อดีตที่ปรึกษาของค่ายพระยอดเมืองขวางบอกวีว่ากำลังพูดจากโรงแรมชั้นหนึ่งแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วก็เชิญวีให้ไปรับประทานอาหารค่ำด้วย วีไม่มีแผนการใดๆสำหรับค่ำวันนั้นจึงรับเชิญทันที ระหว่างรับประทานอาหารค่ำด้วยกันอยู่ทอมัสเวนบอกกับวีว่าเขาลาออกจากราชการสหรัฐแล้วและกำลังทำงานอยู่กับองค์การวิจัยของเอกชนองค์การหนึ่งซึ่งรัฐบาลสหรัฐว่าจ้างให้มาวิจัยเกี่ยวกับบางแง่บางประการของการป้องกันร่วมกันของสหรัฐและไทยงานนี้ไม่ใช่ราชการแต่ก็เรียกได้ว่ากึ่งราชการเวนอธิบายเพราะได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลไทยอย่างเต็มที่เราจะศึกษาถึงปัญหาทางสังคมการเมืองและการบริหารที่เกี่ยวหรือกระทบกระเทือนถึงการป้องกันอันตรายจากคอมมิวนิสต์ เมื่อเห็นวีนั่งเฉยอยู่เวนก็พูดต่อไปว่าวี ผมต้องการให้คุณมาเป็นเพื่อนร่วมงานของผม จะเป็นไปได้ยังไงล่ะทอม ผมเป็นนายตำรวจชายแดนแห่งกรมตำรวจไทยส่วนคุณทำงานเอกชนคุณไม่ได้เป็นข้าราชการอเมริกันที่ปรึกษากรมตำรวจอย่างแต่ก่อนแล้ว ผมอยากให้คุณลาออกเวนโพล่งออกไป แล้วมาทำงานกับเราเวลานี้เรายังขาดผู้อำนวยการโครงการวิจัยด้านการบริหารอยู่ผมแน่ใจว่าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนและคุณทำได้งานนี้เป็นระยะยาวนะวีเมื่อหมดสัญญาที่เกี่ยวกับเมืองไทยแล้วองค์การยังมีงานที่จะต้องทำเกี่ยวกับประเทศอื่นๆอีกฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็อาจประเทศบางประเทศในแถบตะวันออกกลางหรือแอฟริกาภายในไม่กี่ปีคุณจะกลายเป็นผู้ชำนาญการเรื่องนี้โดยเฉพาะและถ้าคุณคิดจะกลับมารับราชการอีกคุณจะมีคุณวุฒิที่ทุกคนต้องเชื่อถือเกรงใจถ้าคุณอยากจะเรียนต่อคุณจะไปได้ถึงปริญญาเอกอย่างสบายๆและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคุณจะมีชีวิตส่วนตัวที่มั่นคงที่สุดคุณจะเริ่มต้นด้วยค่าจ้างปีละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ถ้าคิดเป็นเงินเดือนก็ราวๆ สองหมื่นห้าพัน บาทบวกค่าเช่าบ้านต่างหากรถยนต์ขององค์การน้ำมันเชื้อเพลิงขององค์การและถ้าคุณมีครอบครัวองค์การจะให้เงินเพิ่มพิเศษกับภรรยาคุณและลูกแต่ละคนด้วยเสียใจที่เราให้เงินเพิ่มแก่ภรรยาได้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะ วีไม่ได้ยินเสียงหัวเราะด้วยความขบขันของเวนข้อเสนอทั้งสิ้นฟังดูเหมือนเทพนิยายมากกว่าเรื่องจริงแต่มันก็มีอานุภาพทำให้วีนึกถึงตัวเองนอกเครื่องแบบตำรวจในรถยนต์อเมริกันคัน โอ อาร์ ที่เย็นฉ่ำด้วยเครื่องปรับอากาศสำนักงานที่สว่างไสวไปด้วยแสงฟลูออเรสเซนต์การเดินทางจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งความตื่นตาตื่นใจที่เกิดจากการได้พบเห็นผู้คนและสถานที่ใหม่ๆตลอดเวลา เสียงระเบิดดังโบ๊ะที่ดังจากโต๊ะข้างเคียงนั้นแม้จะค่อยแต่ก็ปลุกวีให้ตื่นและกลับเข้าสู่ชีวิตจริงได้ในทันทีวีหันควับไปทางเสียงนั้นและสบตาพนักงานรับใช้ผู้เปิดแชมเปญขวดนั้นอย่างไม่สบอารมณ์ เกือบจะในขณะเดียวกันในจินตนาการของวีมีแต่เสียงปืนนานาชนิดเสียงครวญครางของตำรวจและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บกลิ่นดินปืนและกลิ่นซากศพที่กำลังเน่าหรือถูกไฟไหม้ ผมยังออกจากราชการไม่ได้หรอกทอมวีบอกตาลอยผมรู้คุณกำลังคิดถึงอะไรเวนพูดแล้วหัวเราะคุณเป็นนักอุดมคติคุณพยายามต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณเห็นว่าถูกต้องแต่วีคุณจะต้องแลดูความเป็นจริงรอบๆตัวคุณบ้างมีใครกี่คนที่คิดอย่างคุณคุณเป็นห่วงบ้านเมืองกลัวเมืองไทยจะถูกศัตรูครอบครองคุณคิดว่าคุณกับตำรวจชายแดนของคุณจะป้องกันได้แต่คนอื่นเขาคิดอย่างคุณหรือเปล่าเปล่าเลยนายของคุณหลายคนเพื่อนร่วมงานของคุณหลายร้อยหรือหลายพันคนเขาไม่ได้ห่วงบ้านห่วงเมืองเขาห่วงตัวเองห่วงลูกเมียของเขาเขาใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างความร่ำรวยความผาสุกให้กับตนเองและครอบครัวก็เพราะฉะนั้นผมเลยควรวิ่งหนีเพื่อทิ้งบ้านเมืองของผมให้กลายเป็นเหยื่อของคนพวกนั้นอย่างนั้นเลยวีถามขัดขึ้นเสียงของเขาแสดงความไม่เป็นมิตรไม่ใช่อย่างนั้นวีผมขอโทษถ้าทำให้คุณเข้าใจเช่นนั้นอดีตที่ปรึกษาอเมริกันละล่ำละลักผมไม่ได้แนะนำให้คุณวิ่งหนีแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้แนะนำให้คุณเดินเข้าไปสู่ความหายนะผมกำลังแนะนำให้คุณเดินทางอ้อมทางที่จะทำให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทางเหมือนกันแต่ด้วยความสะบักสะบอมที่น้อยกว่า คุณลองคิดดูสิวีถ้าคุณมาทำงานกับเราเพียง สามสี่ ปีฐานะของคุณจะมั่นคงกว่านี้ความรู้ของคุณจะกว้างขวางและแน่นแฟ้นกว่านี้คุณจะมีเพื่อนมีสมัครพรรคพวกในวงการอื่นๆทั้งในและนอกประเทศเป็นจำนวนมากคนเหล่านี้บวกกับฐานะอันมั่นคงเป็นส่วนตัวจะทำให้เสียงของคุณดังขึ้นทัศนะของคุณจะมีคนสนใจกว้างขวางขึ้นมีโอกาสที่จะกลายเป็นความจริงได้ยิ่งกว่าในเวลานี้คุณมาอยู่กับผมสัก สามสี่ ปีคุณอาจจะได้เห็นความฝันของคุณเป็นความจริงแต่ถ้าคุณยังเป็นตำรวจอยู่คุณจะฝันต่อไปโดยไม่มีกำหนด ขอบคุณทอมวีตอบด้วยความจริงใจผมรู้ว่าคุณพูดด้วยความเข้าใจในปัญหาที่เรามีอยู่แต่ผมเชื่อว่าคุณยังเข้าใจผมไม่พอผมไม่ได้เป็นนักอุดมคติหรือเป็นคนช่างฝันอย่างที่คุณเข้าใจหรอกผมเพียงแต่มั่นใจว่าคนไทยจะเป็นคนไทยตำแหน่งหรือระดับไหนก็ตามมันไม่เลวเสียกระทั่งแก้ไขไม่ได้หรอกผมเชื่อว่าถ้าให้ปัจจัยที่จำเป็นและเพียงพอคนไทยจะสามารถแก้ปัญหาที่เมืองไทยกำลังเผชิญนี้ได้ด้วยตัวเอง คุณเข้าใจถูกเลยชายชาวอเมริกันคล้อยตามแต่ความขาดแคลนปัจจัยที่จำเป็นนั่นแหละที่จะทำให้ความมั่นใจของคุณกลายเป็นอุดมคติหรือเป็นความฝันไม่จริงเลยทอมความขาดแคลนถ้าหากบำบัดได้หรือแม้แต่จะหวังว่าบำบัดได้ไม่พ้นวิสัยก็ไม่ทำให้ความปรารถนาของใครกลายเป็นความฝันวีเถียงถ้าอย่างนั้นเวนว่าคุณลองบอกผมสิคุณจะบำบัดความขาดแคลนปัจจัยที่จำเป็นอันหนึ่งได้ยังไงปัจจัยไหนล่ะวีถาม ผู้นำที่มีความสามารถ คำนั้นก้องอยู่ในความรู้สึกของวีต่อมาอีกหลายวันและหลายเดือน ต่อมาแม้มันจะเลือนหายไปแต่มันก็แผดเสียงรบกวนความรู้สึกของนายตำรวจหนุ่มอยู่เป็นครั้งคราว วีต้องยอมรับว่าคำถามของเวนคำนั้นตอบได้ยากยิ่งเขาไม่เถียงว่าในเมืองไทยมีผู้บังคับบัญชาอยู่เป็นจำนวนมากที่สามารถอำนวยงานของกระทรวงทบวงกรมตลอดจนกองและแผนกให้ดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่น แต่คำว่าความสามารถมิได้หมายถึงแต่ความราบรื่นเท่านั้นผู้บังคับบัญชาที่มีความสามารถจะต้องเป็นผู้ที่บันดาลให้ภารกิจเสร็จสิ้นลงโดยเร็วที่สุดด้วยแรงงานค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดเกิดประโยชน์แก่คนจำนวนมากที่สุดและในขณะเดียวกันโดยผู้ใต้บังคับบัญชามีความชื่นใจเต็มใจและรู้สึกว่างานที่เสร็จสิ้นลงไปนั้นเป็นผลของน้ำพักน้ำแรงของตนเองเท่าๆกับของผู้บังคับบัญชา ถ้าหมายความเช่นนั้นเมืองไทยก็ยังขาดแคลนผู้นำที่มีความสามารถอยู่อีกมากและหลายยิ่งกว่านั้นวียังแลไม่เห็นว่าจะบำบัดความขาดแคลนนั้นได้อย่างไร ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่วีเดินทางกลับไปถึงค่ายพระยอดเมืองขวางกรมตำรวจมีคำสั่งแต่งตั้งให้นายร้อยตำรวจตรีอภิชาติไปดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสถานีตำรวจนครบาลแห่งหนึ่ง การที่นายตำรวจภูธรได้รับแต่งตั้งไปเป็นนายตำรวจนครบาลนั้นแม้ใครๆจะแลดูว่ามันเป็นรางวัลยิ่งกว่าการดัดสันดานหรือลงโทษแต่เฉพาะกรณีนั้นทำให้วีสบายใจ เพราะอย่างน้อยก็เป็นการนำเอานายร้อยตำรวจตรีอภิชาติผู้เป็นตัวปัญหาทางวินัยออกไปจากความรับผิดชอบและจากเขตอำนาจของเขาวีถือว่าเขาได้รายงานกล่าวโทษผู้กระทำผิดแล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของผู้อื่นที่จะต้องดำเนินการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนพฤติการของผู้ถูกกล่าวโทษและหากมีความผิดจริงก็เป็นอำนาจและหน้าที่ของกรมตำรวจจะต้องลงโทษผู้ผิดเหล่านั้นเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาและวีไม่พยายามที่จะคิดถึง การฝึกอบรมตำรวจชายแดนค่ายพระยอดเมืองขวางดำเนินต่อไปโดยไม่หยุดยั้งและอย่างเข้มงวดวีดูแลกำกับการฝึกทุกขั้นตอนด้วยตนเองเมื่อมีโอกาสทั้งในตอนกลางคืนและกลางวันสำหรับหมวดตำรวจชายแดนตลอดจนชุดปฏิบัติการต่างๆของตำรวจชายแดนในเขตนั้นวีผลัดกันกับรองผู้กำกับการและนายตำรวจหัวหน้าฝ่ายอำนวยการต่างๆเดินทางออกไปตรวจเยี่ยมและกวดขันการปฏิบัติหน้าที่กับการฝึกอบรมให้เป็นไปโดยสม่ำเสมอไม่ให้บกพร่อง การปฏิบัติงานของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในภาคอีสานในระยะเดียวกันนั้นคงดำเนินการไปโดยไม่หยุดยั้งเช่นเดียวกันกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจและทหารซึ่งวียังคงมีตำแหน่งอยู่ในฝ่ายยุทธการสำหรับภาคนั้นติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างใกล้ชิดและตระหนักดีว่าศัตรูนำเอาบทเรียนที่ได้จากการรุกรานและบ่อนทำลายในประเทศอื่นมาใช้ภาคอีสานด้วยความอดทนและเพียรพยายาม กำลังของตำรวจทหารที่ส่งออกไปลาดตระเวนนั้นถ้ามีมากกว่าและระมัดระวังป้องกันเป็นอย่างดีก็มักจะไม่พบกับทหารของกองทัพปลดแอกแต่ถ้ามีจำนวนน้อยหรือละหลวมไม่ระวังตัวก็มักจะถูกซุ่มโจมตีและได้รับบาดเจ็บล้มตายไม่มากก็น้อย เพราะตระหนักในยุทธวิธีของกองโจรคอมมิวนิสต์วีจึงพยายามให้ตำรวจชายแดนค่ายพระยอดเมืองขวางนำเอายุทธวิธีนั้นมาพิจารณาในการตอบโต้ศัตรูให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้การส่งกำลังออกลาดตระเวนแต่ละครั้งวีถือเป็นความลับอย่างยิ่งการวางแผนรู้กันระหว่างนายตำรวจฝ่ายอำนวยการไม่กี่คนเท่านั้นวีไม่ยอมให้ซื้อเสบียงอาหารก่อนการลาดตระเวนเพียงไม่กี่ชั่วโมงดังที่มักกระทำกันแต่ให้ตุนเสบียงอาหารเอาไว้เป็นประจำเมื่อจะมีการลาดตระเวนหรือปฏิบัติราชการสนามจึงให้ใช้เสบียงอาหารที่กักตุนเอาไว้นั้นเป็นการป้องกันไม่ให้ข่าวรั่วก่อนเวลาสมควร การเตรียมกำลังก็เช่นเดียวกันวีไม่เคยยอมให้ตำรวจแต่งเครื่องแบบสนามเดินฉุยฉายโดยไม่มีอะไรทำอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงแม้จะเป็นในค่ายพระยอดเมืองขวาง เขาสั่งผู้บังคับบัญชาชั้นรองลงไปให้ฝึกแล้วฝึกอีกให้ตำรวจสามารถพร้อมออกปฏิบัติงานได้ในทันทีไม่ว่าจะเป็นเวลาใดหรือสภาพดินฟ้าอากาศอย่างไรเมื่อกองโจรคอมมิวนิสต์ชอบออกทำงานในเวลาอากาศวิปริตเช่นในเวลากลางคืนหรือเมื่อมีพายุฝนตำรวจชายแดนค่ายพระยอดเมืองขวางก็ออกลาดตระเวนในเวลานั้นเช่นกัน ผลของการลาดตระเวนที่เร้นลับไม่เลือกกาลเวลาและอากาศซึ่งมีการเตรียมการอย่างรอบคอบเช่นนั้นเองที่ทำให้หน่วยและชุดลาดตระเวนของรองวีปะทะต่อสู้กับกองโจรคอมมิวนิสต์บ่อยครั้งทุกครั้งจะมีการต่อสู้เพียงช่วงเวลาไม่กี่นาทีเพราะโจรคอมมิวนิสต์จะรีบเป็นฝ่ายถอนตัวจากการต่อสู้ตามยุทธวิธีของตนแต่ตำรวจตระเวนชายแดนก็เป็นฝ่ายได้เปรียบสามารถสังหารฝ่ายตรงกันข้ามยึดเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนเอกสารหลักฐานการดำเนินงานของคอมมิวนิสต์ได้อยู่เนืองๆแต่แม้จะได้วางแผนอย่างรอบคอบและฝึกหัดตำรวจให้เคยชินกับการสู้รบอย่างหนักปานใดแต่วีก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาสำคัญได้อีกหลายอย่างอย่างหนึ่งก็คือความขาดแคลนกำลังตำรวจซึ่งเป็นเหตุให้ต้องใช้กำลังส่วนเดียวและส่วนเดิมเข้าปฏิบัติหน้าที่สนามซ้ำซากเกือบตลอดเวลา วีเป็นตำรวจมานานพอที่จะรู้ว่าการที่ต้องเผชิญหรือคาดหมายว่าจะเผชิญอันตรายอยู่ตลอดเวลานั้นในที่สุดอาจทำให้บุคคลเกิดความเครียดอารมณ์หรือประสาทซึ่งแม้จะเป็นการชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงให้เกิดขึ้นได้ ค่ำวันหนึ่ง วีรับประทานอาหารเสร็จแล้วกำลังนั่งอ่านรายงานข่าวเหตุการณ์จากหมวดและชุดปฏิบัติการต่างๆอยู่มีโทรศัพท์จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองมาถึงเขาผู้พูดคือรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนั้น รองครับเสียงนั้นแสดงความตื่นและคนวิตก มีตำรวจชายแดนสี่ห้าคนเมาอาละวาดอยู่ที่ร้านอาหารรสเลิศครับเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับวีย้อนถามว่าถ้ามีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นให้จับกุมแล้วเอาตัวไปโรงพักเลย ครับผมทราบแล้วครับเสียงของนายตำรวจผู้นั้นยังไม่สิ้นวิตก และนายร้อยเวรก็ออกไปที่เกิดเหตุแล้วครับแต่ ไม่กล้าเข้าจับกุมครับเพราะตำรวจพวกนั้นมีทั้งปืนยิงเร็วและลูกระเบิดครับวีทิ้งเอกสารในมือแล้ววิ่งลงบันไดไปยังรถที่จอดอยู่เชิงบันไดทันที